มาดูเรื่องร้อนๆของวงการสงฆ์ไทยกันบ้างนะคะ โดยในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ ทางมหาเถรสมาคมก็จะมีการประชุมกันตามปกตินะคะ จะต้องติดตามดูแล้วก็จับตาดูว่าประเด็นร้อนในเรื่องของกรณีของพระธรรมชโย จะถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาหรือไม่ค่ะ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะจะมีการประชุมมหาเถรสมาคมตามวาระปกติ ซึ่งต้องจับตาดูว่าจะมีการหยิบยกเอากรณีของพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกี่ยวกับกรณีของพระธรรมชโย รวมทั้งประเด็นที่มีการเคลื่อนไหวโจมตีมหาเถรสมาคมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาพูดคุยกันหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะนายสมชายสุรชาตรีโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่าวาระการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมกันตามปกติ ซึ่งจะมีวาระรับรองการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามข้อมูลข่าวสาร หลังจากที่ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนทางด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการหนึ่งในแกนนำนปชก็ได้โพสต์ Facebook ระบุว่าการรุกโจมตีวัดพระธรรมกายอย่างดุเดือดเมามันด้วยข้อกล่าวหาที่ฉกาจฉกรรจ์ว่าปาราชิกอวดอุตริมนุษยธรรมนั้นเป็นการพุ่งปลายหอกเพื่อทำลายล้างกลุ่มพระสงฆ์ที่ถือว่าเป็นฐานกำลังสำคัญของฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายคนเสื้อแดง ฝ่ายนปช ฝ่ายอดีตนายกทักษิณ และนี่คือการรุกโจมตีทำลายล้างศัตรูทางการเมืองของพวกอนุรักษ์นิยม จารีตนิยม ด้วยการรัฐประหารครั้งนี้อย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้เสียของค่ะ